สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อยู่กับพี่ตานะคะ พี่สาวดิฉันเองค่ะ วันนี้ก็มาขอมากวนพี่ตานะคะ
ค่ะ
ร้าน The Nature อยู่ตรงไหนคะพี่ตา
อยู่ตรงซอยเขาพร้าบ่อผุดค่ะไม่ไกลเลยใกล้ๆกับฟิชเชอร์แมนนะคะ
โอเคหาไม่ยาก
ค่ะ
ใช่แล้วก็ขับมาจากสนามบินอะลงเครื่องแล้วรีบมาเลยก็ได้นะคะ เวลาเหมาะเจาะมากเลยนะคะ ประมาณแค่สิบนาทีเองนะเมื่อกี้
ประมาณสิบ นาทีค่ะ เพราะส่วนใหญ่คนที่มาด้วยเครื่องบางกอกแอร์เวย์นะคะพอลงเครื่องปั๊บเขาก็จะจองอาหารไว้ก่อนเลยบางคนนะคะ
อืม
แล้วก็มาที่นี่เราทำอาหารเราได้เลย
อืม
พอมาถึงปั๊บอาหารลงได้เลย สิบนาทีอย่างร้อน
ได้ งั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ Six Car ที่แรกนะคะ เรามา The Nature มีอะไรบ้าง ต้องกวนพี่ตาด้วยนะคะ
ๆอ๋อยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันตรงนี้เลยนะคะ ด้านหน้าเรานี่เป็นเมนูที่ signature มากเลยทราบมาว่าดอกบัวนี่คือที่นี่เลยใช่ไหมคะพี่ตา
ใช่ค่ะในบึงของเราเองเลยนะคะ
โอ้เก็บเลย
ค่ะ ค่ะ เป็นแบบออร์แกนิกเลยนะคะไม่มีสารเคมี
เขาชื่ออะไรคะเนี่ย
เมี่ยงดอกบัวค่ะ
เมี่ยงดอกบัว
เอ่อ ทานด้วยกลีบดอกบัว หรือใครจะทานด้วยกลีบ
ทานด้วยกิบ
อ่า ใบชะพูก็ได้แบบดั้งเดิมนะคะแต่เราอยากให้ทานด้วยกลีบดอกบัวมากกว่า
โอเคเดี๋ยวต้อง อืม เดี๋ยวต้องให้พี่ตา
ค่ะ
demonstration นะคะ ช่วยเรานิดนึง
ค่ะ
อ่า แล้วนี่ก็เป็นผัดไทยนะคะทุกท่านรู้จักกันดี
ค่ะ ผัดไทย ใช่ แต่ของเราพิเศษกว่าที่อื่น คือเราได้เชลล์ชวนชิมค่ะ
ว้าย สุดยอดแล้วนี่แล้วนี่ชื่ออะไรอ่ะ
<laughs> ใช่แล้วก็ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตากำลังจะบอกว่าถั่วงอกของเราเห็นไหมคะ มันไม่เหมือนถั่วงอกทั่วไป เพราะว่าเป็นถั่วงอกที่เพาะเองไม่ได้เป็นถั่วงอกในตลาดนะคะ
อืม โอ
อันนี้ชุมชน้เพาะ แล้วก็ปลีกล้วยก็จากสวนของเราเลย เพราะของเรานี่ Concept คือ Farm to Table ค่ะ
อืม Farm to table ค่ะโอเค
ค่ะ ใช่ แล้วก็อันนั้นก็คือข้าวยำค่ะ ข้าวยำเป็นข้าวยำสมุนไพรนะคะ ดอกอัญชัน ข้าวเราก็ใช้ข้าวออร์แกนิกนะคะ
อืม
ข้าวเอ่อ ซ้อมมือออร์แกนิกนะคะ
โอ
มาดูใกล้ๆก็ได้ค่ะ ส่วนไข่ไก่ก็เป็นไข่ไก่อินทรีย์นะคะ
้
ที่เราเลี้ยงแบบอินทรีย์ในเกาะสมุยนะคะนี่ค่ะ
ตายละ มันช่างทรงคุณค่าอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ดอกไม้ก็จะเป็นดอกดาหลา ดอกไม้พื้นถิ่นของเกาะสมุยของภาคใต้เลยนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดตะไคร้ แตงกวา กลีบกุหลาบก็กลีบกุหลาบในสวนของเราเองนะคะ
อืม
ถั่วพู ดาวเรืองก็ทานได้ค่ะ
ออกแนวแบบดอกไม้เยอะแยะมากมาย ดอกไม้ทานได้ทุกอย่างด้วย
ใช่ เป็นแบบอาหารจานดอกไม้นะคะ
จัดจานสวย
แล้วก็อุดมไปด้วยสมุนไพรนะคะ
อืม
ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ
โอเค
ค่ะ
สุดยอดเดี๋ยวเรามาลองกันนะคะ
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นเลยดิฉันแบบว่าลงเครื่องมารู้สึกกระหายน้ำน้ำอะไรคะเนี่ย
ค่ะ น้ำดอกดาหลาค่ะ
ดอกดาหลา
ค่ะ ผสมน้ำมะนาวนะคะค่ะ
โอ้ดอกดาหลานี่แบบเป็นเป็นน้ำได้ด้วยนะพี่
ทำเป็นน้ำได้ด้วย ทานกับข้าวยำก็ได้นะคะแล้วก็
อืม ชื่นใจมากเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ทุกคนบอกว่าไม่เคยทานที่อื่นมาก่อน แล้วพอทานที่นี่แล้วติดใจ
จริง
แล้วก็ซื้อกลับนะคะ ขึ้นเครื่องกลับเลยนะคะ สั่งกลับกรุงเทพด้วยนะคะ
อืม ก็คือขวดนี้เลยใช่ไหมคะพี่
แล้ว ใช่ค่ะ บรรจุขวดอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาบำรุงผิวด้วยนะคะอันเนี้ย
อือหือ สวยเลยค่ะ
ทำให้สวยงาม แล้วก็ทำให้รู้สึกสดชื่นด้วยค่ะ
อ่
ค่
อันนี้พี่ตาช่วยน้องหน่อยว่ากินอย่างไร
กินแบบไหนนะคะเดี๋ยวพี่ตาจะทำให้ดูนะคะ
อืม
อันนี้พี่ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็เด็ดออกมาเลยค่ะ ดอกไม้เรา
โอ้ยพี่นี่มันดอกจริงๆเลยอ่ะ
สังเกตดูว่ากรอบมากเลย ใช่แล้วกรอบเห็นไหมคะ เพราะว่าเราเพิ่งเอามาจากบึงคือลงมาจากฟาร์มแล้วก็ขึ้นโต๊ะเลยนะคะ
ตรงนู้นนะเพื่อนๆโอ้เดี๋ยวพาเดินดูค่ะ
ตรงโน้น เพราะว่าตรงนี้นะคะ เราดูแลเรื่องของธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ บึงของเราที่ทำไมไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะคะ เพราะว่าน้ำจากภูเขานะคะ
หืม
ได้พาพวกสารอินทรีย์ธาตุวัตถุต่างๆ มาเก็บเป็นแก้มลิงอยู่ที่นี่
โอ
ก่อนน้ำจะเดินลงสู่ทะเลค่ะฉะนั้นน้ำที่เราปลูกก็เป็นน้ำที่สะอาดมากๆนะคะ
้ โอเค
เป็นน้ำจากธรรมชาตินะคะ แล้วเราสามารถทำเป็นธนาคารน้ำเก็บน้ำใต้ดินมันจะซึมลงสู่ใต้ดินด้วยนะคะ
อืม
เก็บน้ำไว้ใช้ด้วย อันนี้ก็คือเป็นมะพร้าวเกาะสมุยเลยค่ะ
อืม อ๋อมะพร้าวคั่ว
คั่วใหม่ตลอดนะคะ เป็นมะม่วงหิมพานต์นะคะ
ค่ะ
มะนาว มีขิงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีหอมแดงนะคะ เป็นมะม่วงดิบนะคะ
อ๋อ
แล้วอันนี้ก็เป็น
ค่ะ กุ้งแห้ง
กุ้งแห้งค่ะ
อืมพริก
อันนี้พริกนะคะ
โอเคคนที่ไม่กินเผ็ดก็ผ่านไป
ค่ะ กินพริกก็ผ่าน ค่ะ แล้วกำลังจะบอกว่าน้ำเมี่ยงเรานะคะ
น้ำ
อุดมไปด้วยสมุนไพรต่างๆนะคะ
โอ
ทั้งข่าตะไคร้
้ อืม
ขิง หอมแดง น้องเบียร์จะทานไหมคะ หรือให้พี่ตา
พี่ตากินไหมหรือหนูอ่ะหนูกินนะพี่ตาประกอบให้หนู
หนูกิน กินทีเดียวคำเดียวเลยนะคะ
ทุกคนคะดิฉันจะกินสิ่งที่ทรงคุณค่านะคะ The Nature นะคะโอ้โห อืม
สดชื่นไหมคะ
อร่อยสดชื่น
มีคนบอกว่าทานเมี่ยงดอกบัวที่นี่แล้วรู้สึกสดชื่น
อืม อร่อยมากทุกคนต้องมาลองกี่อย่างคะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ค่ะ สามสี่ห้าหกเจ็ด
สุดยอด
ค่ะ ทุกอย่างเป็นสมุนไพรหมดเลยนะคะ แล้วก็เหมาะกับยุคโควิดด้วย ต้านโควิดนะคะ
อืม
เมนูนี้ค่ะ
โอเคว้าวนี่คือผัดไทยได้เชลชวนชิมเหรอพี่
เมนูถัดไปผัดไทย ได้เชฟชวนชิมด้วยค่ะ ของเรานะคะรับรองไม่ต้องปรุงเลยนะคะ
โอ้โห
อันนี้
ดิฉันอยากลองแบบว่ายังยังไม่ใส่เครื่องเคียง
ไม่ต้องไม่ต้องใส่ เพราะจริงๆอะพี่กำลังจะบอกว่าอันนี้ไม่ต้องปรุงเลย แต่เองลองกินแบบนี้ไปเลยใช่
จริง อย่างนี้ฝรั่งชอบมากเลยนะพี่เอาจริง
เมนูผัดไทยเขาบอกว่าว้าวเลยเขาบอกว่า the best ผัดไทย in สมุย
อุ้ย the best ผัดไทย in สมุ
บางคนบอกว่า
ย
the best ผัดไทย
ตาบอกนะคะ
นะคะ ลอง
อืม
เห็นไหม
อร่อย
คือมันนุ่มมาก
อืมไม่ได้เวอร์นะ
ค่ะ ค่ะ
อร่อยจริงๆพี่ตา
อร่อยจริงๆ เพราะว่าอย่างที่บอกอะคือเราต้องผัดจนเส้นมันน้ำซึมเข้าไปในเส้นจนเส้นแห้งเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
สังเกตได้เลยว่าแบบที่เนี่ย The Nature ทุกอย่างมันมี story อ่ะเพื่อนๆมันเลยเวลาเรากินเราก็ดื่มด่ำไปด้วยค่ะ
ค่ะ
อืม ถ้าคือไม่น่าน่าจะเก็บเสียงกรุบกรุบเข้าไปแล้ว
<laughs> ใช่ใช่ใช่
<laughs> อร่อยอร่อย โอเคค่ะพี่ตาไปกันต่อเลย
ค่ะค่ะ ค่ะ เมนูถัดไปนะคะ
เพื่อนๆดูนี่สิเราจะมาคุยกันเรื่องข้าวยำนะคะเราจะมาคุยกันเรื่องข้าวยำจ้ามา
อ่า ค่ะ ค่ะ ข้าวยำของเรานะคะ
ข้าวยำพิเศษยังไงคะพี่
ก็พิเศษนะคะ
เวลาเรากินยังไงอะประเด็นอืม
อันนี้เราเป็นข้าวซ้อมมือนะคะ สังเกตดูจะมีเปลือกเส้นใยข้าวนี้อยู่นะคะ
อืมของเขาอยู่
แล้วก็มาหุงด้วยดอกอัญชันนะคะ
อืมคือสีนี้มันมาจากดอกอัญชัน
ค่ะ ดอกอัญชันใช่
โอ
เป็นแบบ
้
ดีต่อสุขภาพดอกอัญชันนะและสังเกตดูนะคะ
นี่คือดอกอัญชันเพื่อน
ดอกอัญชันของเกาะสมุยไม่เหมือนที่อื่น มันเป็นดอกไม้กลางเลค่ะ ได้รับแร่ธาตุจากดินที่อุดมสมบูรณ์ทำให้สีเขาเข้ม
ๆอืม อืมอืมอืมเข้มจริง
สีเข้มมากเลยนะคะ แล้วก็ถ้ากินแล้วจะกรอบหวานเลยอะค่ะ ลองกินกลีบเลยก็ได้นะคะ อ่า มีอะไรนะคะดอกดาวเรืองใบชะพู
ดอกดาวเรือง
กลีบกุหลาบจากเดอะเนเจอร์
อืม
แล้วก็อันนี้นะคะจากสวนของเรา
เป็นผู้หญิงกินดอกไม้
แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นใบชะพูกับใบพาโหมค่ะอ่า
อืม
ในเรื่องของวัตถุดิบที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือมะพร้าวคั่ว เพราะว่าเราเป็นเกาะแห่งมะพร้าวนะคะ
อืม
เกาะสมุย เมนูเกือบทุกอย่างสังเกตดูจะมีมะพร้าวเป็นส่วนผสมนะคะ ค่ะแล้วก็มีปลานะคะ
อืม
เนื้อปลาป่นนะคะมีแตงกวา
อ๋อนี่เนื้อปลาป่น
ใช่ แล้วก็
มีความติงตองคิดว่าหมูหยอง
<laughs>
<laughs> เนื้อปลา
แล้วก็อันนี้ก็เป็นแตงกวานะคะตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือดอกดาหลาที่ต้องมีอยู่ในข้าวยำนะคะ
อืม อ๋อ นี่ดอกดารา
ค่ะ แล้วก็มีคนสงขลาบอกว่าเขาทานข้าวยำมาตลอดชีวิตเขา
อืม
ที่นี่คือข้าวยำที่อร่อยที่สุดในชีวิตของเขาเลย
โอ้ my god
ที่เขาเคยทานนะคะ
เรามาลองกันค่ะเพื่อนๆ
แล้วรับรองว่าทุกคนจะต้องซื้อกลับ และเมื่อวานก็มีคนทานเสร็จแล้วต้องซื้อกลับกรุงเทพด้วย
อืมโทรมาสั่งได้นะเพื่อนๆ
เอากลับไปทำที่บ้านใช่ค่ะ
เออมาแจ้งก่อนว่าจะเข้ามารับกี่โมงก่อนที่เราจะขึ้นไฟล์นะคะ โอเค
ค่ะ ค่ะ
ข้าวยำเราคลุกยังไงคะพี่
โอ้ง่ายมากเลยนะคะ ก่อนอื่นเราเพื่อทำให้ทานง่าย เราก็เด็ดกลีบดอกอัญชันนี้ก่อนค่ะ โรยลงไปเลยนะคะ
อืม เฮ้ อืม อร่อยพี่ตา
ไม่ทันเคี้ยวเลยเห็นไหมคะ มันไม่คาว
อืม คือน้ำ
มันไม่เค็ม มันไม่อะไรเลย
น้ำบูดูอ่ะอร่อยอืมอืมอืม
อร่อยมาก มีร้านอาหารแถว อ่า ทางอีสานนะคะ เขาจะขอซื้ออะ แต่เราบอกว่าเราทำทีไม่เยอะ เพราะใช้เวลาเคี่ยวเป็นครึ่งวันเหลือค่ะ
อืมอร่อยมากๆพี่ตา
ของที่นี่ ค่ะ
คือจริงๆจริง
ค่ะ เพราะว่าเนี้ยค่ะ ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เขาก็ได้สั่งไปงาน
ๆอืม
ดับเบิลยู ที เอ็ม ที่ลอนดอนเดือนหน้าด้วย
โอ้ดีใจด้วย
ค่ะ
เหมือนแบบเป็นตัวแทนของประเทศเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
โอเคมากเลยก็เพื่อนๆ คะนี่เป็น สาม เมนูที่เป็น signature นะคะ เป็น the most เลยนะคะ
ค่ะ
เบียร์ว่าเป็นอย่างหนึ่งที่ถ้าคุณมาสมุย คุณต้องมา check in ที่นี่นะเอาจริง
ใช่ จริง ๆ เรามีเมนูอีกหลายอย่างนะคะ แต่นี่คือ
อืม
signature ที่ว่าคุณห้ามพลาด ที่เราคัดสรรมาแล้ว
ใช่
อ๋อ จริง ๆ แล้วเรามีขนมหวานด้วยค่ะสาคูไอติมกะทิสด
อื้อหือ ทุกคนเมนูอะไรอ่ะ สวยมากพี่ตา
นี่ค่ะ ลองดูนะคะ เป็นสาคูไอติมกะทิสดค่ะ
โอ้สาคูไอติมกะทิสดดูความ
สาคู อ่ะ ลำไยเนี่ยค่ะ
หนูถ้ากินเราก็กินอย่างนี้ได้เลย
มีเนื้อลำไย กินได้เลยค่ะ เดี๋ยวลอง
อื
ลองกินดูนะคะ ส่วนดอกไม้ที่ประดับมานี่ทานได้หมดเลยนะคะ
ม นี่เดี๋ยวไปจะกินเพื่อทุกคนค่ะอืม
ค่ะ
อือหือ โอ้ดีอ่ะฉันมาหาเธอบ่อยๆนะคุณพี่
อร่อยจริงดีงาม แล้วมันก็แบบมันไม่ มันไม่ต้องกลัวว่าจะหวานมาก
<laughs>
มันไม่หวานมากแล้วก็กะทิก็เป็นกะทิสดเลย
โอ้โอ้มันละมุนน่ะ
เพราะว่าธรรมดาไอติมเนี่ยมันต้องไอติมที่สดจริงๆ
อืม
แล้วต้องคัดมะพร้าวอย่างดีนะคะ
อืม ขอบคุณมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูหวานนะคะ
ค่ะ
ที่ทุกคนเนี่ยมาทานได้นะคะ สดชื่นแน่นอนค่ะ กับสวนสวยๆของ The Nature ค่ะ
ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
พี่ตาคะอยากจะฝากร้านนี้หน่อยค่ะว่าจะมายังไงแล้วก็มีความพิเศษยังไงนี่ก็จะสิ้นปีแล้วนะคะ ก็ชาวต่างชาติมากันเยอะมากเกาะสมุยค่ะเดี๋ยวลองฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ มาง่ายมากเลยนะคะ เริ่มจากสนามบินมาได้เลยค่ะ แล้วก็มาด้วยรถที่สนามบิน
อืม
มาเนี่ยง่ายทุกคนรู้จักที่นี่ค่ะ
โอเค
ใกล้มากๆอยู่ที่ใกล้กับเอ่ออยู่ในชุมชนบ่อผุดนะคะ
อืม
อ่าซอยเขาพระค่ะ
โอเคค่ะ
อยู่ในทุ่งดอกบัว
ก็อยากให้ทุกคนมา enjoy ทุ่งดอกบัวนะคะที่นี่ที่เดียวเลยนะคะและเป็นที่สุดนะคะก็อย่าลืมมากันนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ